เห็นไกลมาแล้วครับขบวนสองห้าห้านะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับหลังจากที่หลีกให้กับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าสอง แล้วก็ด่วนพิเศษที่สามสองแล้วนะครับตอนนี้ขบวนสองห้าห้านะครับเคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้เสียเวลาเยอะเลยครับสำหรับขบวนสองห้าห้าวันนี้ทำขบวนโดย Alsthom สี่สองสองห้าครับ กำลังลอดสะพาน เกือกม้านะครับชุมชนบ้านดงยางนะครับสำหรับขบวน ธรรมดาสองห้าห้าต้นทางธนบุรีไปทางหลังสวน รอจนเมื่อยเลยนะครับรอที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับหลีกให้กับสามขบวนนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองธรรมดารถธรรมดาที่สองห้าสองแล้วก็ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ ตัวเองได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะจอดที่ สถานีบ้านโป่งด้านหน้านะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ